To vehicle design and software. So far, Tesla's reputation for expensive vehicle repairs does not seem to have dampened demand, which Musk says is running well ahead of the company's ability to produce. According to media analysis,
ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ขออนุญาตส่งงานกันในช่วงเย็นๆเลยแล้วกันเพราะว่า ได้เวลาเป็นสมควรเป็นเวลาที่รถสวยที่สุดเป็นเวลาที่แสงดีที่สุดนะครับนอกจากว่าที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นกลางแดดก็ตามในห้องก็ตามหรือตอนนี้อยู่ในห้องอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปตรวจงานกันส่งงานกันข้างนอกครับโอเคสตาร์ทรถได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบคันข้างในก่อนนะครับว่าข้างในเนี่ยมันสวยยังไงนะครับคือแสงที่จัดไว้เนี่ยยังไงก็สวยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันข้างนอกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เห็นว่าแสงที่เวลาโดนกลางคืนตอนเย็นๆแล้วเนี่ยมันจะสวยยังไงนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Super Coat นะฮะรวมถึงการติดฟิล์ม Huper Optic เป็นฟิล์มเซรามิกจาก VQ นะครับรอบคันนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูกันคันนี้นอกจากจะติด เคลือบแก้วแล้วมีติดฟิล์มใสกันรอยในเบ้ามือจับด้วยนะ มองไม่เห็นใช่ไหมแน่นอนครับติดงานดีมากนะครับอันนี้ผมติดให้เองเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วออกมาได้เลยนะครับ พาไปดูทุกมุมเลยนะว่ามุมของการ movement ของตัวรถเวลาเราไม่เคยเห็นนะมุมพวกนี้แต่ว่าผมจะเห็นตลอดลูกค้าจะไม่ค่อยได้เห็นวันนี้ผมมาส่องให้หลายๆคนได้เห็นว่าความเงาของเขาเนี่ยเวลา โดนแดด เป็นยังไงนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่ว่าบอกว่าสวยงามไปเลยไปเลยห่างๆไปเลยไปเลยได้อยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะพาไปดูกันกลางแดดเลย ส่งยังแบดแซดยังบอยไม่ใช่นะฮะ <laughs> เพลงมาพอดีเลยนะครับเมื่อกี้ทรงอย่างแบดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมขอกลับมาดูที่หน้าตัวเองก่อนนะนี่อันนี้คือแสงปกติ กล้องผมไม่ได้พิเศษกว่าอะไรนะครับ ส่องยังไงก็หล่อไม่ใช่นะฮะ <laughs> บอกว่าให้ดูระดับแสงว่าปกติเป็นยังไงแล้วนะครับไปดูข้างหลังเห็นไหม รถมันเงามากๆอ่ะคือตอนนี้เป็นเวลาที่รถสวยที่สุดนะบอกไว้เลยว่า เวลาเราจะเอารถไปถ่ายรูปหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเวลานี้นะครับถ้าถ่ายรูปกับรถรถจะออกมาเงามางามมากๆและสีรุ่นนี้นะ Ford Everest สีไทเทเนียมเนี่ยเป็นสีตัวท็อปของตัวไทเทเนียม มีปัญหามากเลยหลายคนบอกว่าสีมันไม่ค่อยเงามันดูตุ่นๆใช่ไหมแต่อันนี้คือสิ่งที่จะบอกว่าเขาเงานะ แค่เราจะทำยังไงให้เขาเงาได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับโปรแกรมเคลือบแก้วแบบ Super Coat นะครับสามารถทำรถสีนี้ให้เงาขึ้นมาได้นะฮะผมพากลับกล้องไปดูด้านหลังจะได้เห็นกันพร้อมๆกันทั่วประเทศนะอันนี้เงาไหมล่ะสังเกตไหมผมเลือกเวลาที่สวยที่สุดของวันนะฮะเพื่อที่จะได้พา เจ้า Ford Everest Titanium คันนี้มาดูกันกลางแดดเลยนะ แล้วก็ฟิล์มที่ติดเนี่ย Huber Optic เนี่ย ลูกค้าเลือกบานหน้าหลัง 60 รอบคัน 80 ตอนนี้คุณไม่สามารถมองเห็นคนข้างในได้แล้ว และจะมีคำถามมาว่าและข้างในจะมองเห็นไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวค่อยดูกัน เดี๋ยวผมขอดูโชว์งานรอบๆคันก่อน บอกเลยว่าสวยเงางามมาก แล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับ ลูกค้าทุกท่านนะที่ได้ Ford Everest ตอนนี้ Ford ทุกคันตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้ราคาเขาปรับขึ้นแล้ว แนะนำนะครับอย่าเปลี่ยนศูนย์นะถ้าเปลี่ยนศูนย์บางที่เพิ่มราคานะครับ บางที่ไม่เพิ่มราคาเมื่อกี้ลูกค้าก็มาบอกผมแล้วว่าเขาเปลี่ยนศูนย์ก็จริงแต่ราคาเขาไม่เพิ่ม อันนี้ก็ยินดีด้วยที่ได้รถแล้ว หลายๆคนที่ได้รถได้ยินดีมากๆนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ถ้าใครต้องการเคลือบแก้วมาหาเราติดฟิล์มใสมาหาเรานะฮะเปลี่ยนสติ๊กเกอร์สีมาหาเรา เราจัดให้ได้ทั้งหมด รวมถึงติดฟิล์มกันร้อนก็มาหาเราก็ได้ ถ้าฟิล์มมันร้อนของแถมมันร้อนเราเปลี่ยนให้ครับผม โอเคคันนี้ จ้ะตอนนี้มาดูรอบคันและสวยงามไหมนี่นะฮะ ความเงางามของสเต็ป Super Coat Super Coat เนี่ยใช้เวลาในการทำประมาณ 4 วันอยู่แล้วนะ 3-4 วันอยู่นะ เพราะว่าเบอร์เราเคลือบอยู่ที่ผิวประมาณ 4 รอบนะครับ เบอร์ 1 ก็อบเบอร์ 2 ก็อบเบอร์ 3 ก็อบเบอร์ 4 ก็อบอบทุกเบอร์ แล้วก่อนจะอบเนี่ยก่อนจะเคลือบเนี่ยเราก็ต้องเตรียมผิวก่อนเป็นสเต็ปของ RPM อยู่แล้วไม่เงาเราไม่เคลือบ เพราะฉะนั้นนะครับ เงาไม่พอหนาอีกต่างหากนะฮะตอนนี้ อย่างที่ท่านเห็นนะ ทุกคนจะบอกว่าสีนี้ไม่เงา ผมเขียงคอเป็นเอ็นเลยแล้วกันนะครับว่ามันเงานะ แค่จะทำยังไงให้มันเงาได้ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับ สวยงามจริงๆอ่ะผมติดไว้อีกหนึ่งเรื่องหลายๆคนคงสงสัยว่าจะมองเห็นไหมถ้าอยู่ข้างในนี่ อันนี้ 60 ก็มองไม่เห็นนะเวลานี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดกระจกเปิดรถให้ดู จะบอกว่ามันมองเห็นนะจ๊ะนี่ครับ มันอาจจะดูมืดกว่าปกติ แต่เขามองเห็นนะ ไม่ใช่มองไม่เห็น ยิ่งเป็นบานหน้านะครับนี่บานหน้า 60 เห็นนะครับเห็นไหมครับ สามารถมองเห็นนะครับ แล้วก็เรื่องความเย็นไม่ต้องพูดถึงเห็นไหมถ้ามาอยู่ในรถแล้วเนี่ยเขามองเห็นนะเขาใสนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใสนะครับมาดูข้างหลัง ข้างหลังก็ยังโอเคนะครับเห็นไหม แน่ข้างหลังเป็น60มาสว่างกว่านะครับ ก็ยังไงก็มองเห็นผมบอกแล้วว่า ฟิล์มเซรามิก Huber Optic ยังไงก็มองเห็นคันนี้รวมถึงการติดนี่ด้วย ฟิล์มใสกันรอยตรงหน้าจอคันนี้ทำติดฟิล์มใสกันรอยหน้าจอ ปิดฟิล์มใสกันรอยที่เบ้ามือจับนะครับ ท่านเห็นไหมเห็นไหมว่าติดนะไม่เห็นหรอกครับ ผมยังไม่ติดไม่ใช่ติดแล้วนะครับ แต่มองไม่เห็นเห็นไหมครับ สวยงามมากๆครับนี่ติดฟิล์มใสกันรอย อันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยด้วย ติดฟิล์มใสกันรอยหน้าจอด้วย เปลี่ยนฟิล์มด้วย ฟิล์มเนี่ยที่จะให้มาเนี่ยลูกค้าบอกว่าร้อน เอาออกทันทีนะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็น Huber Optic ซึ่งจะบอกว่า Huber Optic เนี่ยเป็นแบรนด์ลูกของฟิล์มยี่ห้อ V-Kool นะครับ ยังไงก็ดีเยี่ยมแน่ๆ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเคลือบแก้วดีๆนะครับ มี RPM ไว้เป็น ทางเลือกอีกหนึ่งทางครับรับรองว่าผลงานจะออกมาอย่างนี้ทุกคันและผมสามารถไลฟ์สดให้คุณได้ดูทุกๆขั้นตอนได้เลยถ้าผมว่างนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆคันนี้จะส่งรถในวันพรุ่งนี้ลูกค้าให้เวลากัน1อาทิตย์เต็มๆตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันเสาร์ผมเสร็จตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับก็ ถ้าลูกค้าสะดวกมารับ วันนี้ก็ส่งได้นะแน่เพราะว่ารถมันเสร็จแล้วอะนะครับจากรถจากสระบุรีนะแต่ว่าป้ายลพบุรีเป็นที่บอกนะครับรถรุ่นนี้ตอนนี้นะครับ ถ้าได้ในราคาเดิม อย่าเปลี่ยนศูนย์หรือว่าถ้าเปลี่ยนศูนย์แล้วถ้าราคาเปลี่ยนก็ลองคุยกับเซลล์ดีๆแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เป็นมหากาพย์มากนะครับต้องยินดีกับลูกค้าหรือว่าท่านเจ้าของรถคนใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับถ้าได้รถแล้วก็ แนะนำนะครับดูแลรถรักษารถเขาไว้ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการดูแลเบื้องต้นขั้นตอนแรกคือการเคลือบแก้วติดฟิล์มใส่กันรอยและเบ้ามือจับนะฮะเปลี่ยนฟิล์มที่มันทนความร้อนได้จริงนะฮะ อันนี้จะบอกเลยว่าสุดมากๆขอบคุณท่านเจ้าของรถขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับใครที่สนใจอยากเคลือบแก้วอย่างนี้คุณภาพล้นๆอย่างนี้นะครับมีเวลาให้มิกกี้นิดนึงนะครับรับรองว่างานออกมาดีแน่นอนวันนี้ส่งงานกันเท่านี้พรุ่งนี้มีอีกคันหนึ่งนะ ยังมีอีกคันหนึ่งมาจากสระบุรีเหมือนกันไม่ได้กันมาไม่รู้จักกันด้วยครับแต่คันนี้บอกเลยว่าสวยสดงดงามจริงๆสำหรับ Ford Everest คันนี้บอกเลยว่าราคาเดิมนะฮะมิกกี้ไม่เปลี่ยนราคานะครับวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ